อั่งเปา ขอมาหน่อย ขอมาหน่อยนะ เก่งมาก ข้างนี้ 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 ขอมาหน่อยนะ ขอมาหน่อยข้างนี้ ขอมาหน่อยข้างนี้ เฮ้ย ดิ เอาข้างนี้ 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 มา เดี๋ยว มา ขอมาหน่อยนะ ขอมาหน่อย ขอมาหน่อยแล้ว เออ มั่วซั่ว เอาให้ฟังนะ คอย นั่ง เปา อั่งเปา อั่งเปา คอย เปา หันมานี่ อั่งเปา คอย ยัง กินนั่นแหละข้าว คอยนะ อย่าเพิ่งลุกนะ ยัง <laughs> ยังไม่บอกให้ลุกเลย เอานั่งก่อน เอานั่ง นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวให้กินละ นั่งลง มา นั่งลงก่อนเปา เก่งมาก กินข้าวมา มา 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 อ่ะ กิน แล้ว เก่งมาก อั่งเปา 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 เรียกไม่หันแล้วเวลากิน